ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เขียนเนอ พุทโธมังคลาสัมพุทโธ สัมพุทโธติปตุ ตโว พุทธมังคารมาคัมมาสปะตุขาปมุญจเล ธัมโมมังคลาสัมพุทโธ คัมบิโลตุตะโสอนุธัมมมังคารมาคัมมาสปะพยาปมุญจเล สังโฆมังคลาสัมพุทโธตะเคนโยอนุตตโรสังฆมังคารมาคัมมาสปะโลกาปมุญจเล อาจาใจโส อาจา ใจโยอาจาในวันนี้เป็นวันดี เป็นวันสีและวันใสวันเปิกเศษกาบใจเช่นเชียงคานเป็นวันมังคลาการนั้นใหญ่วันหนึ่งได้มาหมดใสวันไตมาหมดปอดเป็นวันแก้วยอดพญาวาน เป็นวันป่าแป้ข้าศึกศัตรูวันอุจูใจโจกฟ้าต่ำแต่ลาย่อมมีปิศนูคูบาเป็นเก้ากับตังปอหมอเท่ามาเล่าเอาขวัญลูกหลานเจ้า ขอฮือไปอาทิตย์วันเอามาฮือได้มีตังเข้าตอกดอกไม้และสวยเตียนเลี้ยงกันอยู่เป็นถ้อยมีตังเราหัวเด็ดเท้าใส่แป้งแก้วมาพาย มาผู้ใหญ่สีโคตรสีกอมบาข่าวผ้าแดงมีพำพร้อมข้าน้อยน้อมถวายครู แอนว่าควันลูกหลานเจ้าไปอยู่ใต้ตาน้ำปิศนูครูบาอาจารย์เจ้าไปสอกซ้ำอย่างน้ำตันใดปลาไหลควันลูกหลานเจ้าหนีไปตามหนทางไกล ลงไหลเข้ากองเตาไฟฮือดับไฟย่างไม่มันว่าควันลูกหลานเจ้าไปอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีลมกว้างและสาขา เป็นที่อยู่เทวดาหักษาอยู่เฝ้าเล่าลมเมาขวัญลูกหลานเจ้าเป็นเพื่อนพ้องเมื่อยำนอน แม่นว่าขอได้แล้วรีบเอามามันว่าเทวดาบ่ฮือบ่ปันเจ้าจุงเอาขันใส่เข้ากับกล้วยและพวงมาลาดอกไม้เข้าของเฮามีบ่หลาย จงไปไทยเอาขวัญลูกหลานเจ้ากลับขึ้นมาสาธุปิสนุครูบาอาจารย์เจ้าไปวิ่งวอนอ่อนอ้อยได้แล้วเอาขวัญเจ้าขึ้นมาก่อนเตอหวนเออเออวันนี้ลูกหลานของเจ้า กลับมาบ้านมาจองอติกันโตสังขารเขาลงไปแล้วปีในแก้วพระแนววันได้มาหังสดาพระขวัญสู่เขาทำขวัญลูกขวัญหลานมาบ้านมาจองบารมียังป่าเวนี้ มาแล้วบัดจู้มาเปล่ามาแล้วบ่เล่ามาได้พ่อแม่พี่น้องมีตังตัง มีคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีตลอดถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้ามาหัวครูบาทำเขาห้ามแรงสติประสาน เพื่อจะได้ติดตามหลังตัวเอาขวัญลูกขวัญหลานเจ้าเสียเจ้าพามาเชียงสู่เขาสู่ขวัญนั่นถึงจักนี้ตั้งแต่ดีพุทโธมาธัมโมมาสังโฆมาโกโธมา แม่นว่าสามสิบสองขวัญเจ้าบ่สู้บ่มักของปิศนุครูบาอาจารย์เจ้าไว้จากปาตานว่าเจ้าเหยในเอ้ย บัดนี้นาข้าก็ตกแต่งดามาตอนมีพำพร้อมจู่อันนั้นมีตั้งไก่ต้มคู่ผิวขาวพองจุงมากินตะนาย จุงมากินเจ้าเจ้าจงมากินข้าวขาวอันตันหนึ่งสุกใหม่สะปาของใส่มีเสียงให้เจ้าได้มาเน็บดอกสถานเคียงบ้านภูมิ ดอกจำปานุ่มมอมติดดอกสาลิดหอมอ่อนดอกมารีซ้อนหอมนานดอกแสวงบานหอมมอนน้อยหอมซาซอยเมื่อลมเจย ขอลังเชิญเอาขวัญลูกหลานเจ้ามาไวๆอย่าช้าอย่าฮือดอกไม้มันแห้งมันผู้ขาหาแสงของห้อยดอกดวงงาม สาธุปิสนุครูบาอาจารย์เจ้าไปไขสารบอกกล่าวเอาขวัญลูกหลานเจ้าขึ้นมาก่อนเตอ กูมาพุทโธมาธัมโมมาสังโฆมาพุทโธละขันตุ ธัมโมละขันตุสังโฆละขันตุสังโฆ อาจจะใจโส อาจจะ ใจโยอาจจะในวันนี้เป็นวันดี เป็นวันมาดีจาโจข้าจากเลี้ยวขวัญเจ้าว่ามามาสามสิบสองขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ป่าขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ดงนาเทียนทอง พระเตต้องพามาลัยขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ดงไผ่หิวเหลือบห้วยตีลิงช่วยหาดผาจันขวัญลูกหลานเจ้าอย่าหนีไปอยู่ป่าไม้จงจันดงตันเลือบแน่น สามสิบสองขวัญเจ้าอย่าได้ไปกังแค้นมืดมัวเมาขวัญหัวเอ้ยขวัญหัวเจ้าเป็นขวัญเก้าข้าจากเลี้ยวขวัญเจ้าว่ามามา
ที่เอาน้ำนี่ไปใส่น้ำแข็ง
สามสิบสองขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่อากันนิธาตุสีดังอากาศขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่วิมานคำบาสาทอย่าประมาทเสียตนขวัญลูกหลานเจ้าอย่าหนีไปเววนน้องอำหาย
เอาน้ำเฮ้ยเอาน้ำนี่ไปใส่แช่น้ำแข็ง น้ำนี่เนี่ยน้ำนี่เนี่ย เออไปใส่แช่น้ำแข็งมันยัง อยู่ปุ่นของแฟก
สามสิบสองขวัญเจ้าย่านีไปอยู่ขอกฟ้าแก้มฝน สามสิบสองขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่เมืองวาลีบนต้นไม้ใหญ่เป็นที่แฝงไฟทิพพญาธ
เออ เออ อยู่ปุ่นของแฟก
ร ขวัญเจ้าย่าลงไปอยู่เมืองสวนลมน้ำเปียวปากทำชื่อว่าจังดาวสามสิบสองขวัญเจ้าอย่าได้ไปสนุกเพียงเปล่า กับหมู่สาวนางนางหนุ่มไทยลุ่มน้ำบ่เป็นที่สนุกดังเมืองคนขอขวัญลานเจ้ากลับมาอยู่กับตนตัวดังเก่า มาตังขวัญหัวเขาและขวัญขาขวัญตาตังกู้และขวัญชลา ได้มาอยู่ห้องพระเตต้องตีนอนตนมาอยู่เฮือนมงคลหลังกว้าง วันเจ้าได้อยู่สร้างสุขสังวันเยือมวลหมู่มาแล้วอยู่ยานีร้อยปีกุมเท่า เจ้าได้อยู่สุขเตียงเต้าที่ข้าเดเธอ มีมัทุสิทธาบุพาวิจารุว่าก็บอกของเตียง มาถึงคงมาถึงน้ำเก่าเอาแล้วก็เบียก็สามเป็นข้างข้างตามนอนเต้เอาบังลูกขวัญหลานเจ้าวันเจ้าสองเจ้าสี่เจ้าห้า มาถึงแต่ยามเจ้ายังวันมาแล้วบ่จู้เป่ามาแล้วเรามาได้บ่เลื่อนนี้เองนี้ถึงจะได้กำเงาเอาขวัญไว้ในคนจักนี้ของเจ้า แม่นว่าสามสิบสองขวัญเจ้ามาแล้วมาจุ่มยังดอกเกตตาวาหอมน้อยอันสาวน้อยน้อยมายืนปั่นมีตั้งดอกมานีวันจังเกตดอกแก้ววิเศษเมืองใต้ สี่สี่สัสดีอาจจะในวันนี้เป็นวันดีสี่และวันมันสามสิบสองขวัญเจ้ามาแล้วฮือมันมันผานางแอนมันมันแผ่นผาจวงผาจัน วันลูกหลานเจ้ามาแล้วฮือเหนียวเหมือนเครือเขาไกลลาดแห้งเหมือนอากาศและแสงตะวัน สามสิบสองขวัญเจ้ามาแล้วฮืองามเหมือนแสงพระจันทร์ใสส่องแจ้งขวัญเจ้ามาแล้วมันเหมือนเขากวางเดือนสี่ฮือมันเหมือนเสากีลูกสาวพญาแทน และพญาพรหมบากฟ้าวันนี้เป็นวันกาวันแข่งวันทิฏฐิอามุตตะโจกสิทธิโยกมังกลาแม่นว่าไปเชิญผู้ข้ามาได้นั่งหาทุนขวัญ เจิญสามสิบสองขวัญลูกหลานเจ้าได้เสมอภาษาเสมอหาดวังมูลเป็นวันทิฏฐิอามุตตะโจกโตใบนี้นา ยาจันขันใบนี้นาเป็นขันยาแก้วได้ตกแต่งแล้วมาทุนขวัญสู่ขวัญแก้วคู่เกิดกลางเมืองบุญเรื่องงามยิ่งย้อยตั้งนุ่มน้อยพ่อแม่เท่าแก่มานั่งล้อมอยู่สลอน ขอวิงวอนคมกับไว้แก้วกันได้ผู้มีบุญมาช่วยทุนขวัญลูกหลานเจ้ามาถึงแต่ยามเช้าและยามวันขวัญเจ้าไปอยู่ทางไกลก็ฮือมายามเช้า ขวัญเจ้าได้ไปผูกปูเป็นห้าผูกหมากเป็นใบผูกจักไข่เขียวอ่อนของมาในวันนี้สามสิบสองขวัญลูกหลานเจ้ามาแล้วได้มาตัวตังตีขนตอง มาแล้วได้มาตามปองที่คนเที่ยวถึงแล้วจะได้กินข้าวต้มและของหวานเฮือมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยข้าได้เอิ้นเจ้าอยู่จ้อยจ้อยรีบเร็วมา เออมาตั้งขวัญในขวัญนอกขวัญผมดำดูสะอาดขวัญปากตานเจ้าวานขวัญตาขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญหัวและขวัญไหล่ก็เฮือมายามเจ้า แม่นว่าขวัญลูกหลานเจ้าได้ไปกินข้าวผีก็ฮือหากเขี้ยวมากผีก็ฮือคาย สามสิบสองขวัญเจ้าฮือมาได้ต้องเป่าได้มาสืบสั่งอยู่กับวงวานพ่อแม่พี่น้องก็ยังคอยอยู่ท่า แม่นว่าสามสิบสองขวัญเจ้ามาแล้วจะเลี้ยงขวัญเจ้าฮือหลาย ขวัญเจ้ามาแล้วถวายขวัญเจ้าอิ่มก็มีในวันนี้ละดี เออมาสั่งผู้เข้าผู้ขวัญ บ่เจอสู้มาป่าบ่ได้เราเฮือมาได้จะเลี้ยงให้อิ่มเมื่อเต็มจะได้กำเงาเอาขวัญลูกหลานไว้สั่งผู้เข้าผู้ขวัญพุทโธมาธัมโมมาสังโฆมาพุทโธมา สามสิบสองขวัญเจ้ามาแล้วข้าจะเลี้ยงขวัญเจ้าเออหลายถวายขวัญเจ้าเอ้ยก็มีในวันนี้ มาชิมกับกันยามวันและยามเช้าดังผู้ข้าหากขอวอนมากินไก่ผู้ก้อนเจ้าเล้ากินไก่ผู้เท่ายังเงีย กินไก่ผู้เมียตัวเต่าแห้งเท่ากินไก่ผู้เจ้าเล้าหอนจีไก่ทั้งหลายมวนฝูงนี้เจ้าสุริยาหาเข้ามา วันเนยควันกำกินลำบอนใส่เนื้อผ้ามีตังสุลาพอกันนาดผู้มังกลาดไก่ตุ้มตัวพีกัตตาลีและหน่วยกุย หากโดยปูนปูเขาสาดูก้อนย่อยน้ำมอยใส่ดูหวานมีตังเขาจานแหล่เขาแจป่าเป้งแล่เป็นตัวเขาหนุ่มนัวใส่เป้า เขาเจ้าถิ่นมันหมูเขาหนุ่มวิปูใส่ถ้วยเขาหนุ่มกล้วยใส่โดยจานแบนมีเขาแตนกินมาใหม่น้ำมอยใส่ถุงงา ไอ้มนาสุขลมมีตังเมียงสมบุมแล้วใจดี ตังบุรีปันดองยอดข่าวหญิงกว่าสาวเขาลักปันเนื้อทูมีตังน้ำคู่และน้ำจันน้ำส้มปล่อย ว่ามีน้อยเอาหญิงมีตังคำปีแหล่เงินหังแม่นว่าไทยกาจ้างก็ยังเหลือแค่หมูจีนเจียรถล้อหำกินเต้าต่อดัง พาตาปังมุงแลพอแต่แต่ข่าวผ่อนภาษีงอนแหลกร้อนไม่คำแว่นวีตำแต่งห้อยแหวนสอดก้อยคำแดงนี้บ่น้อยหอมกินจ้อยฝุ่งหูดอกบวงมีนี่สังพำพร้อม มีตั้งดอกตาลมแลคำแม่ตายหึ่นแค่บ้านยำคำสีสุขคำมนแดง อามพร้อมยังยังยอมจำป่าพร้อมบ้านงายยังนังกายบ้านบิ่งซอย ดอกซ่อนน้อยบ้านฐานมาลีวันบ้านน้ำจริงหอมใจยิงใจลงดอกกาละวงบ้านเป็นยอเดแล้วห่อมาตอน สามสิบสองขวัญเจ้าได้มากินมีเสียงจู่ขวัญก่อนเธอ กินข้าวอิ่มแล้วได้มากินน้ำใส่ก็ใส่เย็นก็เย็นเดียนนางนารีไปอาบตักแล้วหาบมาเป็นน้ำเจ้าในคงคาใหญ่กว้าง สะส่งลูกไล่กินนิ่มได้แม่แห้งใส่ว่าแวงดังแก้วกินนิ่มแล้วจึงดีบุญเจ้ามีจึงได้บอลาโภกินแล้วหายโศกหายเงาหายโมเมามุ่งมน จงกับกายเป็นยาขวัญลูกหลานเจ้าจมจืดน้ำตีอื่นบ่ปูนตะวันได้รับใส่จอกใส่ถ้วยขวัญหลานเจ้าไปหันน้ำนองน้ำห้วยจะไปกินไปอาบมันเหม็นสาบเหนียวจาง กลับมาบ้านได้มากินน้ำบ่อที่เปิ้นสร้างมันใส่แลเย็นดี สามสิบสองวันเจ้ากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วได้อยู่สุขเที่ยงเท่าที่ข้าแด่เธอ พุทโธมาธัมโมมาสังโฆมาทิฏฐิมุตโตวันพญาวัน เป็นวัดทิฏฐิอมุตโตได้มาห้างใบสีสู่ขวัญยังลูกยังหลานมาบันมาจองเจ้าเสียเจ้าภาพของหูเกิดแดงกินเจ้าล่องกิน อิ่มบ่ได้หนีกินปีบ่ฮื้อไปจะได้มัดกำเงาออกขวัญไว้ตอนนี้ไปตั้งนางหงมันมาตามแสงตะวันเจ้าจะได้มีอายุมั่นขวัญยืนนาอันจักนี้เป็นแต่ดีแด่เตอ มาเอา